แล้วค่ะเลขอันนะคะ งวดประจำวันที่ 1/4/64 นะคะ เลขสมควรซื้อนะคะ 5385 8995 1378 46 28 56 05 55 แล้วก็ 48 นะคะ เรามาดูสถิติของเรานะคะ เลขอันงวดที่ผ่านมานะคะ <laughs> งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมปี 64 นะคะ มี 66 48 67 46 65 52 นะคะ 41 44 89 58 43 49 แล้วก็ 75 นะคะ ซึ่งเข้าไปนะคะเลข 43 ของธกส.เลขล่างนะคะ แอดมินให้ไปเลยนะคะ งวดนี้นะคะ หวยออกนะคะ งวดนี้หวยออกวันที่ 1นะคะ วันที่ 1นะคะ หวยออกนะคะ ให้ระวังไว้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ให้ระวังไว้เลยค่ะ เลขที่ให้ระวังไว้นะคะ เพราะว่าเป็นก็จะมี 85 89 แล้วก็ 78 นี่นะคะ 48 นะคะ ระวังไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดตามกดจิตชาฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ